อึ้งจ้า แพทตี้ โชว์แขน ขาไซส์ S จนใครๆก็อิจฉา นักแสดงสาวไซส์มินิมากไปด้วยความสามารถสำหรับ แพทตี้ อังสุมาริน ศิรภัทรศักดิ์เมธา ที่ไม่ว่าเธอจะรับบทบาทไหนก็ปังปั๊วะ ตีบทแตกไปทุกเรื่องจนมีแฟนคลับติดตามจำนวนมาก และไม่ว่าเธอนั้นจะโพสต์ภาพไหนผ่านอินสตาแกรมก็ทำหนุ่มๆฮือฮาสุดๆ ทั้งนี้นอกจากหนุ่มๆจะเทใจให้ทุกรูปกับเธอแล้ว สาวๆต่างก็อึ้งกับภาพของเธอเช่นกัน อย่างภาพล่าสุด เธอมาในชุดออกกำลังกาย สวมกางเกงเลกกิ้ง โพสท่าชันเข่าหลุดโฟกัสเรื่องความหน้า โฟกัสที่ขาของเธอไซส์ S เล็กเท่าแขนเลยจ้า บอกเลยว่าหุ่นนี้เป็นหุ่นที่สาวๆหลายคนใฝ่ฝัน เห็นแล้วน่าอิจฉาสุดๆไปเลย